รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านบอก ภาระเงินเป็นไอ้นู่นไอ้นี่เป็นอสรพิษอะไรเนี่ย เราก็อายแล้วแต่พอไปเจออีกองค์หนึ่ง ชื่อหลวงพ่ออยู่
ครับ
เป็นพระเข่ง
ครับ
ไทยถวายท่านรับแต่เงินไม่มีติดย่าม ไม่มีติดย่ามเลย
แล้วท่านเอาไปไว้ไหนครับ
สร้างนู่นทำนี่แจกใจให้ช่วยคนยากคนจนไป ท่านเราก็ไปคุยกับท่านเอ๊ะหลวงพ่อทำไงดีระหว่างรับกับไม่รับเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากัน
ครับ
ท่านบอก มันไม่ดีทั้งคู่เอ้า
เออ
แล้วยังไงอ่ะ ท่านบอก มันมีนะ รับ จ่ายรับแจก
ครับ
รับจ่าย
รับแจกรับจ่ายครับ
แล้วก็รับหมัก
หมักคือ
เดี๋ยวฟังรับแจกได้ไหมก็แจก รับเงินเนี่ยไปจ่ายค่าก่อสร้างค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
รับหมักเนี่ยคือเข้าบัญชี
อ๋อเอ้า
ชื่อตัวเอง เขาชื่อบัญชีตัวเอง
พระอาจารย์ชื่อ
<laughs>
ผมยังไม่รู้เลยนะ
เนี่ยหมัก ถ้าหากว่าหมัก อาตมาป่านนี้นะ ต้องมีเงินไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้าน
2,000 ล้านนะครับท่านผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
อามาแต่มันไม่ได้ทุกองค์หรอก อามานี่มันได้เรื่องขายเทปตอนนั้นน่ะ เทปเราไม่ได้ขายเองนะ ห้างร้านบริษัทค่ายเทปเนี่ยเขาไปทำแต่ทำแล้วก็มาถวายเรา
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์ตัวผมยังมีอยู่นะ 3-4อัน
500,000บ้างล้านบ้าง ใช่ มันขายได้ปีนึง40 ล้านตลับอะช่วงนั้น ปรากฏว่า โอ้ย เงินมันเข้ามาเสียดายว่าตอนนั้นนะถ้าเราคิดทำแบบนี้สร้างซื้อที่ให้คนจน
น่าจะมหาศาล
บางปีเนี่ย เขาโยนเงินขึ้นบนเวทีเราไม่รับต้องให้โรงพยาบาลให้โรงเรียนมาเก็บเอาไป
โอ้ย
เอาเข้าไปเลย ปีนั้นถ้ารับนะประมาณสัก 3-4 ล้านได้ เทศ70 จังหวัด
ก็ทั่วเลยนะพระอาจารย์ตอนนั้นไปแบบคือดังมาก
ใช่เทียบตัวเลย ช่วงที่พลเอกสิทธิ์จีรโรจน์เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ครับ
คุณ ดารานักร้อง ชื่ออะไรล่ะ ดูสิ ประจวบจำปาทอง
อ๋อคอแห้งคอแห้งเป็นผง
ประจวบจำปาทองเนี่ยเขาพาจะมาไปเทศ
ครับผม
แล้วเขาเป็นโฆษกที่ดัง
มาก
ตอนนั้นเขาไปท่องฮะ พระ ชื่อเสียงก้องฟ้าดังเมืองไทยเนี่ยอะไร ชื่อกองฟ้าเมืองไทย
เขาเป็น announcer ให้พระอาจารย์เอง
ใช่ เชื่อไหมประกาศแป๊บเดียวคนมาเป็นหมื่น
ครับ
ที่ทุ่งศรีเมือง อุบลราชธานี
ครับ
50,000
50,000 คน
คน
โอ้โหนี่ดังกว่าศิลปินแบบ
ก็สายันสัญญาเขาเล่นห่างกันเรา3 กิโล เขามีคน 30,000 ของเรา 50,000
ต้องยอม
เจ้าเนี่ยที่เงินเนี่ยมันได้เพราะงั้นแล้วหนังสือเล่มเดียวนะ
ครับ
คุณเชื่อไหม
ครับผม
หนังสือชื่อปุ๋ยมนุษย์ ขายได้เกือบ10 ล้านอ่ะ
โอ้โห
ที่เรื่องเด็กหญิงวันลียอดกตัญญูอะไรเงี้ย
ครับผม
ชื่อปุ๋ยมนุษย์
อันนี้ฝากไว้ในแผ่นดินเลย
เล่มนั้น 10 ล้านเลย เพจขาดเลยพิมพ์เพจขาด
<laughs> โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วยิ่งตอนนี้นะพระอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับกับไอ้ที่น้ำมันดีเซลเนี่ยมันแพงแพงแล้วก็แพงชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเตรียมตัวจะยกเลิกกันหมดแล้ว มาประท้วงก่อนแล้วอะไรก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นชาวประมงเองก็ดี เขาจะปิดองค์ปิดอ่าวกันหมดแล้วนะตอนนี้พระอาจารย์
โอ้ยแล้วจะกินปลาทะเลกันยังไง
ก็นี่สิ
ราคาแพง
ครับ
อ้าวตอนนั้นบนบกใช่ไหม ให้ทหารปลูกผักชี
ใช่ครับ
ตอนนี้น่าจะอาศัยเรือดำน้ำ จับปลา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพระอาจารย์
ให้ทหารเรือจับปลา
โอ้โหเอ้าถ้าอย่างนั้นเราระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้พระอาจารย์บอกแล้วว่าเขาอาจจะมันอาจจะเป็นแผนหรือเปล่า <laughs> ประชาชนปิดอ่าว
แต่ว่า ตอนนี้ว่าราคาน้ำมันเริ่มขยับลงอีกแล้ว
นะครับ
เพราะว่าไอ้โควิดตัวใหม่เนี่ย ถ้ามา ทุกอย่างตาย
จบอีก
การขนส่งขนไทย ปิดอีก ราคาลงอีกแน่นอน ดังนั้นก็อย่าไปตกอกตกใจอะไรมาก
ครับ
คิดว่า
ครับ
มันก็ต้องขึ้นขึ้นลงลงอยู่เงี้ย
ครับ
โลกใบนี้นะอย่าลืมนะ ชั่วครู่ชั่วยาม มีได้มีเสีย มีบวกมีลบ สมหวังผิดหวังแพ้ชนะขึ้นลง มีอยู่เรื่อยๆสลับกันไป นั้นเราเรียนรู้ดูมันไป เพื่อจะอยู่กับมันอย่างเรียนรู้รู้เท่ารู้ทันรู้แค่รู้กัน ทุกเหล่านี้มีให้เราเรียนรู้ไม่ใช่มีให้เราจมอยู่กับมัน จนต้องโอ้โหวันนี้ฆ่าตัวตาย2 รายซ้อน พิษเศรษฐกิจ
เขาคงไม่มีทางออกจริงพระอาจารย์
แม้ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ผู้หญิงใจเด็ดสาว มีดปักอกนี่ ตายคา
ผมก็นะ
ไม่น่าเชื่อนะ
เด็ดมาก
เด็ดมาก
ถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพิษเศรษฐกิจ มันทำให้คนอยู่ไม่ได้
ยิงปืนก็เสียกระสุน ผูกคอก็เสียเวลาหายใจไม่ออก ปึ๊กเลย โอ้โหไม่น่าเชื่อ ตอนนี้เยอะ
เราจะอยู่กันยังไงประเทศไทยก็แปลว่าพระอาจารย์กำลังจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่า อะไรก็ตามที่มันมีขึ้นสูงสุด มันก็จะต้องตกลง
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะอาตมายังคิดว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย ทำไมตรัสทางเดินอันประเสริฐไว้สองข้อติดกันเลย
ครับ
ตั้งแต่เห็นชอบดำริชอบพูดจาชอบมาถึงสองชอบเนี่ย การงานชอบ
อืม
เลี้ยงชีวิตชอบ
ครับ
ตอนนี้มาดูว่าโอ้ทำไมเอาข้อสองข้อนี้ติดกันเลย ใกล้เคียงกันเลย ถ้าคุณมีการงาน ถ้าคุณมีการกินอยู่ใช้จ่าย ที่มันถูกต้องชอบธรรม รับรองว่าไม่ถึงกระทุกมากเกินไป ตอนนี้นะสร้างอะไรก็ไม่วิเศษเท่ากับสร้างงาน
อืม
ตอนนี้เขาบอกโอ้ยสร้างไอ้นู่นไอ้นี่จรวดจะไปนาซงนาซาไปอะไรกัน มาสร้างงานเถอะ
ครับ
ขอฝากเศรษฐี เอามา ขอบอกท่านเศรษฐีสองสามเจ้า
ครับ
จะเป็นซีพี จะเป็นเบียร์ช้าง
ฮะ
จะเป็น เซ็นทรัล
ครับ
ช่วยสร้างงาน อย่ามัวไปสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ อย่ามัวไปสร้างอะไรทางศาสนาแบบ เป็นของตายอ่ะ
อื
เงินจมเงินตายอ่ะ
ม ครับครับครับ
ต้องสร้างให้เงินมันขยับเขยื้อนเคลื่อนสร้างงาน แล้วท่านจะกลายเป็น ผู้ที่ติดอันดับเศรษฐีไม่มีจบ
ครับ
เพราะเมื่อมีคนมีงานทำใช่ไหมเขามีรายได้เขาต้องไปซื้อของที่ท่านผลิต
อืม
แต่ถ้าเขาไม่มีงานทำ เขาไม่มีรายได้เขาจะเอาสตังค์ที่ไหนไปซื้อของที่ท่านผลิต
อื
เขาก็ต้องไปรอ
ม
จากรัฐบาลกินมาม่าไปวันวันหนึ่งอาจจะสหพัฒน์รอด แต่ เชื่อเถอะ มันไปได้ไม่นาน ถ้างานไม่มี โอกาสที่จะดีจะก้าวหน้าร่มเย็นเป็นสุข
ครับ
ประเทศชาติมั่นคง ยั่งยืนมั่นคงอะไรที่พูดกันนักหนาเนี่ย มันเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีสองข้อ การงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ ถ้าเลี้ยงชีวิตชอบนะมันจะไม่มีมิจฉาทิฏฐิ ไปเที่ยวเจาะปันปล้นนู่นที่นี่ มันจะไม่มี
ครับ
เดี๋ยวนี้แย่แล้วนะ
ครับ
มันทุบวัด ที่วัดที่เขามีกำแพงแล้วก็ที่เขาใส่โกศ
อืม ครับโอ้ถึงขนาดเอาไอ้โกศทองเหลืองไปขายเลยเหรอพระอาจารย์
ใช่
โอ้โห
โอ้ทุบพระตกใจเลย แล้วก็เทตอนนี้ พระปวดหัว กระดูกเนี่ยไม่รู้ของปู่ใครย่าใครแล้ว มันเอามาเทรวม
คงจะต้องให้ผู้ที่มียานมาแยกกระดูกให้ไหม <laughs> แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นพระอาจารย์ นอกจากชาวบ้านที่จะออกไปประท้วงน้ำมันแพงแล้ว ประชาชนออกไปประท้วง ตรงนู้นตรงนี้ปลาที่วัดนี่ก็ประท้วงครับเนี่ยตั้งแต่ผมมานั่งเนี่ยมันยังไม่หยุดประท้วงเลย
มันรู้มันเกิดอะไรตรงนี้
<laughs> มันจะเป็นลางดีหรือลางร้ายพระอาจารย์
อาตมาอยู่ที่นี่มาหลายปีนะ
นี่ไง
เพิ่งเห็นวันนี้ว่าปลามันไปชุมนุมอะไร
มันประท้วงอ่ะ
มันชุมนุมอะไรกันไม่รู้
ใช่
ยุคโครมยุคโครม
หรือมันเลือกนายกอบตหรือว่าเลือกนายกรัฐมนตรีของป่าหรือเปล่า
ยังไม่ลงตัวกันนึกไง
<laughs> กำลังแย่งเค้กกันนะฮะปลา เพราะฉะนั้นนี่ท่านบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็น
เดี๋ยวลองถ่าย นี่เดี๋ยวต้องกล้องไปซูมถ่าย
ต้องถ่ายไว้หน่อยนะไอ้กล้องเอาสักกล้องนึงเนี่ย
เดี๋ยวไปซูมติดไว้เลยเอาละโยมก็จะได้ดูได้เห็นว่ามันเรื่องแปลกอัศจรรย์จริงๆปลามาทะเลาะกันหลังเวที
เอ๊ะหรือมันจะเป็นไปได้ไหมพระอาจารย์ไอ้พวกมันนี่ก็อยากจะดูทีวีแล้วต้องเอาทีวีมาติดไหมเพราะตอนนี้พระอาจารย์รู้ไหมว่าไอ้โนบลา พระอาจารย์เห็นไหมที่ลูกเอาไปขายของโนบลาปิ้งลูกชิ้นแล้วก็โนบลาปลามันอยากจะดูทีวีหรือเปล่า
แต่ไอ้โนบาเนี่ยนะ
ครับ
มาว่าปู่ยายยายย่าเราเนี่ย เมื่อก่อนนี้ปิ้งทำอะไรก็ตามไอ้เสื้อคอกระเช้าอะ
ใช่
อามาว่าถ้าเอาคอกระเช้าไปใส่ไอ้โนบายุคเนี้ยที่ขายของที่เชียงใหม่
ต้องหลบไปเลยใช่ไหม <laughs> ไม่เพราะตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชมนะครับ
มันน่าจะ
ตอนนี้เรียกเรตติ้งโดยการโนบลา คิดได้ยังไงครับเขาไม่อายกันเหรอครับอาจารย์
ไอ้เด็กๆบางคนมันทะลึ่ง โนบาเลย นมออกเป็นบ้าเลย
โอ้โห
โนบา ว่าอย่างเงี้ย
แล้วยังแถมนะเขาบอกว่าอีกร้านหนึ่งนะที่เป็นร้านขนมครกอยู่เลียบทางด่วนเขาบอกว่าถ้าเหมาหมดเอาหนูไปด้วย มันขนาดนี้แล้วเหรอพระอาจารย์ประเทศไทยของเรามันตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอครับ
เนี่ยคือหากินหนักๆเข้าก็เริ่มจะขยับไปหากรรมหาเวรกันไปเรื่อยๆ
ครับ
และศีลธรรมในการหากินไม่มี นี่ไง การงานชอบ
ครับ
เลี้ยงชีวิตชอบ
ครับ
ถ้าคุณหาเลี้ยงชีวิตด้วยการเอาเนื้อหนังไปอวดไปล่อไปยั่ว แล้วหนักๆเข้าลูกค้าเนี่ย เกิดอารมณ์
มันก็จะเป็นคดีไปอีกเป็นข่าวไปอีกเกิดข่มขืนเกิดนู่นเกิดนี่
ใช่ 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 คุณก็เสียลูกค้าไปคนหนึ่งแหละ
ใช่
ถ้าเขาติดคุก
ก็นั่นน่ะสิครับ ดีไม่ดีเขาจะไม่มีชีวิตอยู่ด้วยดิพระอาจารย์
เอาอย่างนี้ดีกว่า นางฝักอยู่ที่ฝีมือ
ครับ
ถ้าฝีมือดีพูดจาดีแต่งตัวเรียบร้อยดีทำอะไรมาแลดูดีเถอะนะ มันต้องขายได้สักวันหนึ่ง
อืม
ถ้าทำอะไรน่าเกลียดแล้วบอกขายดี ขายดีในความน่าเกลียด กับ ดูดีแล้วขายดีหรือไม่ดีมากแต่ดีพออยู่ได้ มันก็น่าจะดีกว่าเลือกเอาทางดูดีก็แล้วกัน
อันนี้มันก็ตรงกับวลีที่พระอาจารย์บอกเลยนะศีลธรรมไม่กลับมา
โลกาพินาศแน่
โลกา
แม่ค้าแม่ขายกลายเป็น ใกล้เคียงกับผีขนุนแถว
สนามหลวง <laughs> ผีมะขามดิพระอาจารย์ <laughs> ผีมะขามแถวสนามหลวงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหสมัยยุคปัจจุบันนี้แล้วเราจะสอนลูกสอนหลานเราได้ยังไงการค้าขายต่อไปเนี่ยผมคิดว่าคงจะเหลือแค่ทูพีซมั้งครับต่อไปเพราะตอนนี้โนบาแล้ว เราจะเหลืออะไรครับประเทศไทยโอ้
เดี๋ยวอาจจะเป็นชุด อะไรที่ว่ายน้ำ
ครับชุดว่ายน้ำทูพีซวันพีซ
ทูพีซเนี่ย
โอ้ตายชีวิต <laughs> เพราะฉะนั้นนะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกมาที่วัดสวนแก้ว
ไอ้นี่มัน ไอ้ที่เนี่ยนะ
ครับ
ต่างประเทศมันมีนะนักอ่านข่าวอะ
ครับอ๋อใช่ที่ดังอ่ะ
เคยได้ยิน มัน มันอ่านข่าวแบบ แทบไม่เหลืออะไร
ดังเลยนะครับไม่เหลือเลยครับอาจารย์วันนั้นไม่เหลือเลย
แต่ว่า เรตติ้งมืดเลย
โอ้พูดลำบากพระอาจารย์
เนี่ยแต่ของเราไงก็ต้องแต่งตัวแลดูดีไว้ก่อน
ใช่ครับอ่ะแล้วเพราะฉะนั้นท่านที่จะมาที่วัด พระอาจารย์พยอมนะครับแต่งตัวให้มิดชิดใช่ไหมพระอาจารย์ในวันที่
แลดูดีคำเดียวพูดไม่ต้องอธิบายเยอะเลย
29 ครับ
แต่งตัวให้แลดูดีแล้วมาวัดมันจะเกิดบรรยากาศดีๆและไม่มีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นเรื่องข่มขืนไม่มีเรื่องอะไรที่เสียหายไม่มีเพราะเราทำอะไรแบบดูดีไว้ก่อน
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นปรัชญา เป็นคำคมประจำของวันนี้เลยนะครับ
พระพยอมประกาศไม่ว่าจะเป็นพ.ศ. 64 65 66พระพยอมประกาศเด็ดขาดไม่สึกจะอยู่วัดสวนแก้วตลอดไปเจริญพร
พระอาจารย์รู้ข่าวไหมว่าไอ้ตอนนี้นะไอ้นักแม่นไอ้นักใบ้หวยที่แม่นที่สุดเลยที่เป็นสัตว์สี่เท้า
โอ้แมว
เด็ดแล้วครับ
ตายแล้วเหรอ
เดสบอลเล่เรียบร้อย
แหมไม่รู้ใครจะไปจับขา
ก็นั่นน่ะสิตอนนี้โอ้โหฮือฮามากผมว่านะพระอาจารย์
ที่ตาย มันดังอยู่พักหนึ่งนะที่ว่าต้องให้มันเหยียบเบอร์
ใช่ ใช่แล้วตอนนี้ก็คงจะไปบอกแมวมันก็มีสี่ขา <laughs> ก็คือเลขสี่
ผมไปตีหวยกัน
เรียบร้อยแล้วครับ น่ะสิ้นไปแล้ว
อายุเท่าไหร่มันสิ้น
ไม่แน่ใจพระอาจารย์ผมไม่แน่ใจเลย
แต่คงอายุมากเหมือนกัน ตอนนั้นมันดังมากเลยไอ้แมวเหยียบ เบอร์อะไร
ใช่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 รู้สึกว่าจะอยู่นครสวรรค์พระอาจารย์
เขาจะเอาแผงให้มัน
ครับ
แผงหวยเนี่ยแล้วมันพอมันแตะอะไรก็เอาเลย แล้วถูกกันหลายคน แต่ไม่ใช่ทุกคนหรอก
มันจะเป็นเพราะบังเอิญหรือเปล่าพระอาจารย์
บังเอิญ มันไม่ทุกคนหรอก หรือมันจะแมวตาเพชรหรือเปล่า
ผมมองดูแล้ว
เพชรตามแมว
มันเป็นไปได้ทุกอย่างพระอาจารย์ผมมองสันนิษฐานดูแล้วทุกคนเนี่ยทุกวันนี้นะฮะผู้คนต่างๆเนี่ย ไปหลงไหล ไปได้ปลื้มอะไรก็ไม่รู้นะครับอย่างสมมุติว่าการจุดธูป ที่คุณก็ไปดูเลขทั้งที่เลขที่เขาทำมาเนี่ยเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนอัน
หยดเทียน
ครับ
ธูปอะไรต่างๆพวกนี้จะกลายเป็นตีเป็นเลขได้ สำหรับคนที่บ้าทางนี้
ใช่ไปมองแล้วทำไมผมยังสงสัยอยู่ว่าไอ้เจ้าแม่ตะเคียนเอ่ยเจ้าแม่อะไรเอ่ยเนี่ยทำไมไม่ขึ้นเป็นตัวเต็มๆมาเลยทำไมจะต้องให้คนนู้นไปดูคนนี้ไปดู
แม่เนี่ย อาตมาว่า ชี้ชัดแล้วนะ
ครับ
ที่คนไทยยอมซื้อหวยแพงช่วงนี้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าอาตมาคิดว่า สองตัวที่เขาไม่ถือหลักเดินทางอันประเสริฐ
ครับ
เขาไม่เดินในการทำการงานชอบ
ครับ
เขาไม่เลี้ยงชีวิตอย่างถูกต้องเอาเหล้าเอายามาเลี้ยงชีวิตทำไมเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาเลี้ยงชีวิตทำไม
ครับ
บางคนนะอาตมาเพิ่งรู้เนี่ย เชื่อไหมเขาเสียเงินค่าหมาเนี่ย เป็นแสน ซื้อมาก็เกือบแสนแล้วไอ้หน้าอย่างสิงโตนะ
ครับครับครับ
แล้วก็ยังค่าอาหารอีก แล้วเวลาเจ็บป่วย ไม่รู้ว่าคนกับหมาเนี่ยรักษาใครจะแพงกว่ากันแล้วตอนนี้
หมาครับ
ที่นะ 8,000 10,000 ความมันจะหายโรค
มนุษย์เนี่ยมันเสื่อมลงทุกวันพระอาจารย์ที่หมารักษาได้ 7-8 พันที่พ่อกับพ่อแม่ปวดหัวยายปวดหัวซื้อพาราให้กิน <laughs> เดี๋ยวก็อยู่ได้แล้ว
ที่หมาพาไปโรงพยาบาล
ใช่ที่หมาพาไปโรงพยาบาลที่พ่อแม่อยู่บ้านเอาไปกินเอายา โอ้โหชีวิตประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าณตอนนี้นะฮะทุกคนเนี่ยห่างวัดมากพระอาจารย์พระอาจารย์มี มาตรการอย่างไรหรือนโยบายอย่างไรที่จะทำให้คนกับวัดเนี่ยมันเข้าถึงกันเหมือนก่อน
ห่างวัดนั่นไม่เท่าไหร่ ห่างศีลห่างธรรมนี่น่ากลัว
ครับ
ไอ้คนบางคนเนี่ยนะบ้านติดวัดนะ
ครับ
แต่หาเรื่องกับวัดตลอด
ปัจจุบันนี้ใช่ไหม
มี มันหาเรื่องกับวัดตลอดเลย
ชีวิต ครับ
เดินผ่านวัดไม่ได้เอาวัวมาเลี้ยงในวัดไม่ได้ ก็หาเรื่องกับพระแหละ ขายของในวัดไม่ได้
ครับ
เอาวัวมาเลี้ยงในวัดไม่ได้ หาเรื่องทะเลาะกัน โอ้ยเดี๋ยวนี้ มันเกิดเรื่องชนิดที่เรียกว่า ใจเนี่ยมันห่างศีลห่างธรรมถ้าอยู่ในศีลในธรรมในคุกในตารางก็จะโล่งไป ไม่มีคดีล้นลงล้นศาลมันก็จะลดลงไป
ครับ
มีอย่างเดียว มันต้องคิดเสียว่า เกิดมาทั้งที ต้องเอาดีให้ได้ จะตายทั้งที ขอฝากดีเอาไว้ อยู่ก็จะอยู่ให้เขารัก จากก็จะจากให้เขาเสียดาย จะตายก็ต้องให้เขาคิดถึง ทำบุญตรวจน้ำไปให้ประจำ แหมแต่มาเมื่อกี้เนี่ยผ่านเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
พี่เขาตายไป23 ปี
ครับ
เขามาทำบุญให้พี่เขา
เรื่องจะได้รับอยู่ไหมครับอาจารย์
20 กว่าปี ยังคิดถึงพี่ที่ตายไม่สางคงจะ ครวญครางพูดบ่อยๆพี่คนนี้เขามีแต่ให้ ก็เลยต้องมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะพี่ฉันมีแต่ให้
โอ
โอ้
ย้ ผมอยากให้ประเทศไทยเนี่ยพระอาจารย์ ผมไปประเทศลาวมานะ ที่เมืองลาวเชื่อไหมว่าเขาใส่บาตรกันเนี่ยพระอาจารย์
โหเป็นแถวเป็นแนว
โอ้โหยาวสุดลูกหูลูกตา
วัฒนธรร มนี่เขาเหนียวแน่นที่สุด
แล้วใส่ผ้าถุงนะฮะแต่งหน้าแต่งตาสวยมากพระอาจารย์
เรียบร้อยเรียบร้อย
แต่งแล้วใส่เขาใส่ข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
มันมี
หย่อนลงบาตรทีละอันทีละอันใช่
ไปกระติบกระติบ มันมีครั้งหนึ่งแต่มายังเจ็บปวดไม่หาย ได้ยิน ผู้บริหารประเทศลาว
ครับ
พูดเตือนประชาชนลาวว่า ขอให้เราระวังรักษาวัฒนธรรมของเรา อย่าให้เป็นเหมือนประเทศไทย
โอ้โหเจ็บปวดไหม
ของเราปล่อยปละละเลยเพิกเฉยดูดายต้องขอทวนทิ้งอีกทีหนึ่ง ถ้ารัฐบาล และนักการเมืองมีนโยบายสักหน่อยเถอะ แฝงศีลธรรมเข้าไปในพรรคในนโยบาย ว่าถ้าใครไม่มีศีลธรรม จะ ไม่ออกงบไปให้เยียวยาอะไรต่างๆให้มากนัก แต่ถ้าจังหวัดใดมีศีลธรรม จะเอางบไปลงที่นั่นให้เยอะ
อืม
ไม่ใช่ว่าใครลงคะแนนให้พรรคเราเราจะใส่
<laughs>
งบไปที่พรรคนั้นในที่จังหวัดนั้น
ครับ
เอาไหม พลิกนโยบาย อาจจะได้แต้มมากกว่าที่พูดว่า ให้คะแนนเราเราก็จะเอางบไปให้ท่าน
อืม
ถ้าไม่ให้คะแนนเราเราก็จะไม่
ดี ดีเป็นความคิดที่ดี
ถ้าท่านให้ความ เชื่อมั่นว่าศีลธรรมจะนำประเทศชาติให้อยู่ดีมีสุข
อืม
เราก็จะเอางบไปลงให้กับหมู่บ้านที่มีศีลธรรม รับรอง เราจะได้หมู่บ้านศีลธรรมเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับ
จะไม่มีคำว่าอย่างเมื่อกี้
<laughs> เพราะอะไร สมัยก่อนเมื่อนี่ก็มีอยู่ไหมฮะหมู่บ้านเขาเรียกหมู่บ้านศีลห้า แต่จริงๆแล้วมีแต่ชื่อ
ใช่ ปลุกไม่ขึ้น
มีแต่ชื่อ
มันเหมือนสมัยหนึ่งจำได้ไหม
ครับ
ไอ้นโยบายคิดแบบนี้มันเยอะ
ครับ
สมัยหนึ่งโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
ใช่ครับ
โอ้ยขึ้นกันหมู่บ้าน มันมีอยู่บ้านหนึ่งเขาลงข่าว ไอ้คน5 6 7 คนเอาป้ายแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองไปปัก เสร็จแล้วเมาลูดนอนอยู่ข้าง
โอ้โห
โคนป้าย
ชีวิต
แผ่นดินธรรมไม่เราแผ่นดินนอนกองอยู่ข้างแผ่นดิน
พัง
โอ้
โอ้ชีวิตหา คือถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมว่านะ คงต้องให้เข้าวัดบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนห่างวัดเพราะว่าอะไรนะครับเมื่อสมัยก่อนตอนที่ผมบวชพระอาจารย์เชื่อไหมไม่เหมือนที่ประเทศลาวประเทศลาวนี่เขาแต่งตัวเรียบร้อยมากแต่ณขณะนั้นเมื่อ30 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วเนี่ยคนมาใส่บาตรผมหน้าตายังไม่ล้างเลยบางทีล้างแต่หน้าผมเปียกๆแล้วมานั่งมาใส่บาตรแล้วมีอยู่วันหนึ่งพระอาจารย์พูดให้ผมเล่าให้ฟัง ผลปรากฏว่าชุดชั้นในก็ไม่ใส่เลยใส่กางเกงขาสั้นผมอยู่หัวเขาก็บอกว่าพระอาจารย์ นิมนต์กรวดน้ำผมก็ยะถาวริวหาผมเห็นแล้วผมมองขึ้นฟ้าพระองค์ที่สองนี่ชื่อพระจอกผมจำได้ มัวแต่ไปมองเพลินพอตอนขึ้นสัพพีติโย <laughs> ขี่เพี้ยนเลยครับอาจารย์ <laughs> ก็แทนที่คุณจะแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมครับโอ้ทำเอาพระเอาเจ้าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
นั่นแหละเขาจึงบอกว่าสงวนที่ควรสงวนปกปิดในส่วนที่ควรปกปิด
ครับ
เปิดเผยในส่วนที่ควรเปิดเผยได้ มิฉะนั้นไปปกปิดไม่ปกปิดในที่ที่ควรปกปิดสิ่งที่ควรสงวนไม่สงวน อันนี้มันจะทำให้ วุ่นวายยุ่งยากวุ่นวายช่วยกันนะรักษาไว้หน่อยให้เป็นอย่าง ประเทศเราสักครึ่งหนึ่งเขาก็ยังดี น่ากลัวเขาจะไม่มีนุ่งน้อยสั้น
ไม่มีครับไม่มีเลยครับมีใส่ผ้าถุงสวยงามมากแล้วตอนนี้พระอาจารย์
เอ๊ะเดี๋ยวอยากรู้ว่า
ครับ
เด็กเรานี่มันมีทำกางเกงขาด อะไรเปล่า
ไม่มีครับไม่มีครับมีถ้าเป็นผู้หญิงครับเขาจะใส่ผ้าถุงเรียบร้อยแล้วก็จะพูดเพราะ ไม่พูดหยาบครับไม่พูดหยาบที่ผมไปมาไม่ว่าจะเป็นเวียงจันทร์หลวงพระบางหรือปากลายปากลายนี่จะตรงข้ามกับอุตรดิตถ์
อย่างนี้เขาเรียกว่ามีศีลธรรมโดยเป็นสายเลือดเลย
ครับ
มันไม่ต้องมานั่งอบรมกันมากเพราะเป็นสายเลือด ไอ้เป็นสายเลือดเนี่ยอยู่ห่างวัดมันก็มีศีลธรรมเป็นสายเลือดแต่อยู่ติดวัดชายคา ขออภัยตอนนี้กำลังยุ่ง พวกที่ไปอาศัยที่วัดอยู่อะ
อ๋อโอ้
แล้วไล่ไม่ไป
ไม่ไปด้วยยังไงก็ไม่ไป
แล้วค่าเช่าก็ไม่จ่าย
ใช่ แล้ว <laughs> ยังไงครับตอนนี้คือเขาอยู่กันมานานแล้วอะครับพระอาจารย์
เนี่ยกำลังลำบาก
ครับ
กำลังลำบาก แล้วรัฐหรือว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทำไม่ได้เลย
ตอนนี้นะพระอาจารย์ผมสงสารพระสงสารพระเพราะว่าอะไรรู้ไหมพระดีๆนี่จะไปแล้วนี่ประกาศตูมมาจะไปอีกหนึ่งพศผมคิดว่าผมถามว่า 2500 มาเปล่าพศคือพระสงฆ์จะไปผมตกใจมาก แฟนรายการฝากมาถามว่าไอ้พศที่จะไปใช่พระอาจารย์หรือเปล่า
พระพยอมประกาศแล้วนะ ไม่มีวันศึก
ไปก็ฝากมาถาม
ไม่ใช่ อีก2 ปีศึก4 ธันวา ไม่ใช่ องค์นี้รับประกันว่า ความรู้สึกที่เราได้กระทบกับสิ่งที่เรากระทบมาเนี่ย
ครับ
หนักกว่านี้เราก็ยังเป็นสีทนได้
ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว นั่นเรื่องที่ใครจะมาเป็นไม่เป็น ได้สมใจหรือไม่สมใจ แต่ใจเรายังมุ่ง3อย่างเผยแพร่สงเคราะห์พัฒนาและต้องพยายามทำให้เสร็จก่อนตายไม่ยอมให้ตายก่อนเสร็จง่ายๆ
สาธุที่แล้วทีเนี้ยผมมีข้อที่จะถามพระอาจารย์ระหว่างพระร้องเพลง ที่เขาว่ากันหรือ นักเทศน์กับพระ นักเทศน์เหมือนพระอาจารย์ที่ไม่ได้แหล่
อาจจะมาไม่เอาเลยไม่เคยโดนนะเคยโดนคนแก่ๆแลให้ฟังหน่อยเจ้าค่ะ บอกชาติหน้าตอนบ่ายๆเพราะว่าไม่เรียนมาสายนี้ เพราะว่ามันมีในคัมภีร์ก็บอกอยู่แล้ว
ใช่ผมสงสัย
ร้องเอื้อน คำครวญให้เกิดอารมณ์เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ แต่ว่าเอาละ มันก็มีที่
เราก็ไม่ก้าวก่ายเนาะพระอาจารย์เนาะ
ไม่ก้าวไก่
ครับ
มันมีคนชอบ คนแก่ๆชอบ
ไม่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้พระนักเทศนักแหล่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วโดนนั้นโน่นนะครับไม่ใช่อัยการศึกครับสีกาศึก
เพราะว่าไปเอื้อนซะจน
สีกาถึงขนาดไปเฝ้า
ไอ้เนี่ย อะไรรู้ไหม พุทธเจ้าบอกว่าเสียง สตรีครอบงำจิตใจบุรุษเหนือกว่าเสียงของใดๆ เสียงสิงสาหมาเห่าร้อง ไม่ครอบงำใจอ่ะ หมาเห่ามีแต่รำคาญ เป็ดไก่นกร้องก็ยังรำคาญ
ครับ
แต่ถ้าผู้หญิงร้องครวญครางมาเนี่ยเขาบอกมันครอบงำจิตใจบุรุษ
โอ้สาธุสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหมันมากกับรายการถกธรรมกับพระพยอมกัลยาโณวันนี้เวลาหมดหมดเวลาล่ำลาพระจากทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ